ไม่ต้องถามถึงดวงชะตาว่าเราเข้ากันได้
เปิด หก คนดังได้สามีดีอภิชาตผัว ที่ผู้หญิงหลายคนใฝ่ฝันดูแลภรรยาดีเอาอกเอาใจ เรียกได้ว่ามีคู่ชีวิตดี มีชัยไปกว่าครึ่งคำนี้ไม่เกินจริงนะคะเนี่ย คนที่ หก ชมพู่อารยา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนสายตาที่พ่อน็อตมองแม่ชมก็ยังคลั่งรักไม่เปลี่ยน ถึงขนาดเซ็นพินัยกรรมยกสมบัติหมื่นล้านทั้งหมดให้แม่ชมคนเดียวไปเลย ล่าสุดพ่อน็อตก็ทำเซอร์ไพรส์ถือดอกกุหลาบช่อใหญ่มาให้แม่ชมกลางฟิตเนส หวานไม่ไหวเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก โมเมนต์ถ่ายภาพรวมก็ดูหล่อดูสวยกันยกบ้าน โดยเฉพาะน้องเกลที่ยิ้มธุรกิจน่ารักทะลุเฟรมจนพ่อน็อตละสายตาจากลูกสาวไม่ได้เป็น family man ตัวจริงเลยล่ะค่ะ
So love me like you do, la la, love me like you do. Love.
คนที่ห้า ศรีริต้าเจนเซ่น หวานไม่แผ่วจริงๆ สำหรับคู่สามีภรรยาหมื่นล้านพ่อกรและแม่ลิต้า เมื่อช่วงวาเลนไทน์ทั้งคู่ก็ลงทุนจัดใหญ่ฉลองเดือนแห่งความรัก แถมงานนี้ลิต้ายังโชว์ฝีมือเสน่ห์ปลายจวักจัดอาหารจานโปรด โดยมีลูกมือคนเก่งอย่างน้องกวิน ลูกชายสุดที่รักคอยช่วยอยู่ห่างๆ เรียกได้ว่าเป็นภาพความน่ารักของสมาชิกในครอบครัวที่อบอุ่นหัวใจแบบสุดๆ
จริงๆศรีริต้าก็คือมาจากแม่ศรีเรือนนี่เองนะ
คนที่สี่ มากกี้ราศี ถึงแม้ว่าลูกจะสองแล้วแต่บอกได้เลยว่ายังเติมเต็มชีวิตรักให้กันเรื่อยๆไม่จืดจาง ปล่อยซีนเร่าร้อนในช่วงวาเลนไทน์จนคนบันเทิงและแฟนคลับแห่ไปคอมเมนต์แซวกันสนั่น ไม่เพียงเท่านั้นมากกี้ยังเปลี่ยนลุคหั่นผมสั้นกุดห้าวสุดใจ ทำเอาสามีถึงขั้นบอกเลยว่าเหมือนได้เมียใหม่ ถึงจะเป็นทายาทร่ำรวยแต่ครอบครัวนี้เขาก็เลี้ยงลูกแบบชิลๆ สอนให้ใช้ชีวิตเรียบง่ายและมักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เหล่า เอฟ ซี ได้ติดตามกันอยู่เสมอ คนที่สาม ปูไปยา สาวสวยคมสไตล์ลูกครึ่งที่ล่าสุดเพิ่งจะเข้าพิธีวิวาห์กับหนุ่มนักธุรกิจชาวต่างชาติไปได้ไม่นาน สร้างความยินดีให้กับแฟนๆของปูเป็นอย่างมาก ที่ในที่สุดเธอก็ได้เจอรักแท้อย่างที่เจ้าตัวปรารถนาแล้ว ปูเลือกคู่ชีวิตไม่ผิดจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่รักตัวเรา แต่รักครอบครัวของเราด้วย เห็นแบบนี้อยากให้ทั้งคู่มีเบบีเร็วๆ ให้พวกเราได้ชื่นชมจริงๆเลยค่ะ คนที่สอง ดิวอริสลา ถึงจะเคยผ่านความรักที่ไม่เป็นดังฝัน แต่ปัจจุบันชีวิตมาไกลมาก กลายเป็นแม่บ้านในต่างแดนใช้ชีวิตดีเวอร์อยู่ที่ประเทศไต้หวัน กับสามีสุดหล่อเซบาสเตียนลีนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ที่พร้อมจะเปย์ให้ดิวทุกอย่างและยังคอยอยู่ข้างๆ support หัวใจ นอกจากสามีจะเอาใจใส่แล้วลูกชายของดิวก็น่ารักขึ้นทุกวัน พ่อเซฟดูแลดีทั้งแม่และลูก จนมีแต่คนบอกว่าอยากทำงานเป็นอาชีพดิวอริสลากันเลยทีเดียวจ้า คนที่หนึ่งเนยโชติกา ใช้ชีวิตเรียบง่ายเป็นคู่รักที่ไม่ได้หวือหวามากมาย แต่ความรักนั้นไม่จืดจางจริงๆ ช่วงเนยขออวดสามีดีเด่น ไม่เคยมีเรื่องสาวๆมาให้กังวลใจเลย ล่าสุดสามีก็มีดอกไม้ช่อโตมาให้เนยในวันวาเลนไทน์เรียบๆแต่ดูอบอุ่นมาก และสิ่งที่พ่ออามภูมิใจในตัวภรรยา คือแม่เนยทำหน้าที่ได้ไม่ขาดตกบกพร่องเลย ทั้งหน้าที่ของภรรยาและหน้าที่การเป็นแม่ของลูกค่ะ